ประตูท่าแพ หนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ ที่เดิมทีนักท่องเที่ยวชาวจีนจำนวนมาก มักจะมาถ่ายภาพกันในบริเวณนี้ แต่ปัจจุบันกลับมีนักท่องเที่ยวจีนบางตา โดยหลังจากการประชุมครม.มีแผนกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงปลายปีนี้ ด้วยการออกแคมเปญวีซ่าฟรีชั่วคราว ในการเดินทางเข้าประเทศไทยให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีน ทำให้ภาคเอกชนเชียงใหม่ขานรับ และเตรียมความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในช่วงไฮซีซั่น ผู้ประกอบการรถตู้โดยสารบอกว่านักท่องเที่ยวชาวจีนมีอัตราการใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง หากมีการเดินหน้าแคมเปญวีซ่าฟรีชั่วคราว พร้อมกับนโยบายลดต้นทุนด้านพลังงาน จะส่งผลดีเป็นอย่างมาก
น่าจะมาน่าสนใจ ผมผมถึงบอกว่าแม้แต่กระทั่งเรื่องของการทำฟรีวีซ่าตัวนี้มีประโยชน์กับเชียงใหม่เพราะเป็นจังหวัดท่องเที่ยวมากหนึ่งอย่างแรกก็ถ้าสามเดือนกลุ่มลูกค้าที่มาไปแม่กำปองกับม่อนแจ่มก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าได้ฟรีวีซ่าเนี่ยการเดินทางเขาสะดวกขึ้นการเติบโตตรงนี้ผมว่าเพิ่มขึ้นมากเลยแล้วโครงสร้างทั้งจังหวัดก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยจะเดินทางมาได้ง่ายขึ้นผมเห็นด้วยครับ
ที่ปรึกษาสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวและโรงแรมเชียงใหม่บอกว่า ภาคการท่องเที่ยวและโรงแรมมีการเตรียมความพร้อมทั้งด้านบุคลากร และการบริการเป็นอย่างดี และเห็นด้วยกับการให้ฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวจีนชั่วคราว เพราะเชื่อว่าจะสามารถดึงดูดให้นักท่องเที่ยวกลับมายังจังหวัดเชียงใหม่ได้
เราตั้งตารอในความบุ่มบามของการที่จะเกิดเรื่องของความเขาเรียกอะไรกลไกทั้งหลายแหล่ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็มิติขาขึ้นของจำนวนนักท่องเที่ยวที่กำลังจะเติบโตเพราะเราเองเรามองดูว่าถ้าไตรมาสสี่เนี่ยมันเป็นฤดูการท่องเที่ยวของเราอยู่แล้วเราก็คาดหวังไว้ว่ามันจะดีกว่า คิว สอง คิว สาม อยู่แล้วเพราะฉะนั้นพี่มองดูว่าถ้ามันมีมิติเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะทำให้เห็นถึงถึงรายได้นะคะที่มันสามารถที่จะไปสร้างเศรษฐกิจให้กับคนในประเทศเราได้เป็นอย่างดี
จากการคาดการณ์ ภายหลังจากการอนุญาตชั่วคราวให้นักท่องเที่ยวชาวจีน เดินทางเข้าไทยแบบไม่ต้องขอวีซ่า ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม จะเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวไทยในตลาดจีน และคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีน เดินทางเข้าไทยเพิ่มขึ้น ห้าแสน ถึง เจ็ดแสน คน และคาดว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดในพื้นที่ไม่ต่ำกว่าหลักร้อยล้านบาท วีรพัฒน์ยาตรา ไทย พี บี เอส รายงาน